ไม่ใช่ เอ็ม ร้อย ครับ แต่เป็น เอ็ม สิบหก หนังเรื่องนี้สร้างโดยธนารุ่งโรจน์นะครับ โดยคุณมาโนชธนารุ่งโรจน์เป็นผู้สร้าง ส่วนผู้กำกับการแสดงก็คือคุณไพฑูรย์รัตานนท์ หนังเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงหนังเจ้าพระยา เจ้าพระยานี้เป็นโรงชานเมืองเลยนะครับ แต่ว่าเป็นโรงใหญ่อยู่แถวๆตลาดพระโขนงนะครับ มีหลายโรงนะครับ ที่เป็นโรงใหญ่ พระโขนงเธียเตอร์ พระโขนงรามา เจ้าพระยา ลอนดอน อีกโรงหนึ่งโรงอะไรลืมไปแล้วนะครับ แถวนั้น หนังเรื่อง เอ็ม สิบหก นะครับ ใช้พระเอกสามคนเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นใหญ่อย่างคุณ ยอดชายเมฆสุวรรณ คุณอุเทนบุญยง แล้วก็รุ่นคุณกรุงศรีวิไลนะครับ ที่เป็นตัวยืนเลยนะครับ สามคน ส่วนนางเอกจะเป็นคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ แล้วก็มีอีกสองคนที่เป็นนางเอกใหม่ ผู้ร้ายในเรื่องนี้ ให้คุณรุจิราอิสรากูล หม่อมหลวงรุจิรานะครับ เป็นหัวหน้าผู้ร้าย รองลงมาก็จะเป็นคุณมานพอัศวเทพ แล้วก็รองออกมาที่มีบทบาทสำคัญก็คือคุณ พิภพภู่ภิญโญ หนังเรื่องนี้ยังไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับ ไม่มี วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ลิขสิทธิ์ นี่เป็นกากฟิล์มชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่ที่ โรงหนังเข็มสวัสดิ์นะครับ อยู่ที่ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นำมาทำเป็นไฟล์ภาพดิจิตอลเก็บไว้นะครับ สมัยนั้นชื่อหนังเรียกคนได้ เรียกว่าเรียกคนได้อย่างน่าดูจริงๆนะครับ เพราะว่า หนังไทยในยุคหลังๆนะครับ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่ เริ่มใช้ เอ็ม สิบหก เป็นอาวุธในการต่อสู้ เรื่องนี้ก็หยิบเอา ชื่อปืนนั่นแหละครับ มาตั้งเป็น ชื่อหนังนะครับ แต่ว่าในหนังนี่ไม่ใช่ว่า เอ็ม สิบหก ทั้งเรื่องนะครับ ก็ยังมี ปืนสั้น ปืนยาวนะครับ แต่ว่าเน้นเกี่ยวกับการปล้นปืน เอ็ม สิบหก ของทางการนะครับ แล้วก็ ทางการก็ตามจับนะครับ หนังก็พล็อตเรื่องให้น่าดูนะครับ แล้วก็ เท่าที่ดูหนังจนจบเรื่องนี่ถ่ายกันหลายท้องที่นะครับ คุณไพฑูรย์รัตานนท์นั้นก็มีฝีไม้ลายมือในการทำหนังหลากหลายรูปแบบนะครับ นี่เฉพาะคิวบูนะครับ ตัดมาให้ดูจริงๆบางฉากนี่ยาวกว่านี้นะครับคิวบูแต่ว่า ผมตัดออกนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวฉากอื่นจะไม่ได้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ มี ตามล่าตามยิงกันตลอด อันนี้จะปล้น <laughs> เอาตำรวจทางหลวงนี่นะครับ ถามว่าปล้นไปทำไม ก็ปล้นเอารถตำรวจทางหลวงไปเพื่อที่จะสวมรอย ว่าตัวเองเป็นตำรวจนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น รถชาวบ้านนี่ไปจอดโบกรถคนอื่นนี่ไม่จอดนะครับ ต้องอาศัย รถตำรวจทางหลวงเลยนะครับ ไปแล้วครับ ปลอมตัวเป็นตำรวจ แล้วก็ไปจอด หนังนี่มีอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเป็นฉากแอคชั่นที่เคลื่อนที่ไปนะครับ นะครับเห็นไหมครับ รถตำรวจ ก็เลยจอดจอดเลยก็เลยถูกปล้นนะครับ ถูก จี้ออกไปนะครับ วันนี้ก็จะ ดูครับ ดักที่หมายชุดสาวๆนะครับ จะเกี่ยวข้องกับการเป็น เรียกว่าเป็นนางเอกใหม่สองคนในเรื่องนี้นะครับ หาคนช่วยครับ <laughs> วิ่งมาแล้วครับโอ้โหดูท่อนซุงนะครับที่ อยู่ริมถนนนะครับมีเจ้าของหรือเปล่า คงจะทิ้งไว้ตรงนั้นแหละครับมีนะครับอ๋อมีโรงสีอยู่นะครับปล่องนั่นปล่องโรงสีนะครับ แล้วมีท่อนซุงอยู่ด้านหน้า โลเคชั่นแบบนี้ปัจจุบันนี้แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ดูครับ เอาเร็ว เรียกพระเอกมาช่วย สาวๆก็ดิ้นสู้นะครับ ยิงเลยครับด้วยปืน เอ็ม สิบหก แล้วทีนี้ ฉากที่จะต่อเนื่องกับฉากนี้ก็คือ พอผู้ร้ายหนีนี่ ขึ้นรถตำรวจทางหลวงที่ตัวเองไปปล้นเอามาแล้วครับ พระเอกก็ขี่รถเก๋งนี่แหละครับไล่ตามนะครับผมชอบดูฉากนี้มากนะครับ เป็นฉากที่ค่อนข้างจะตื่นเต้น คุณไพฑูรย์นี่ถ้าทำหนังเกี่ยวกับปืนกับยิงกันแล้วนะ สนุกครับหนังชีวิตของแกก็สนุก บางเรื่องนี่อยากดูอีกแต่ว่าไม่มีฟิล์มนะครับ เรื่องนี้จริงๆนะครับถ้า โรงหนังที่โรงหนังเข็มสวัสดิ์ที่ อำเภอฝาง ไม่เหลือฟิล์มเก็บไว้หนังก็จะสาบสูญไปเลยนะครับ นี่เขา ซื้อขึ้นไปฉายแล้วก็ฉายกันน้อยนะครับเห็นไหมครับเส้นฝนยังไม่เยอะเลยนะครับ ขึ้นรถตำรวจทางหลวงหนีไปแล้วนะครับทุกคนก็ ขับรถตามครับ ฉากที่ขับรถตามนี่จะสนุกตรงนี้แหละครับก็คือไล่ล่าเข้ามาใน ตัวเมือง ลพบุรีนะครับเห็นพระปรางสามยอดนะครับ เห็นโรงหนังมาลัยรามาที่อยู่ด้านหลังนะครับ ให้สังเกตดูนะครับนี่คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับที่มีการถ่ายทำหนัง ตัวเมืองลพบุรีนั้นยังไม่ถูกยังไม่ถูกลิงยึดครองนะครับ ยังเปิดทำมาค้าขายกันตามปกติ คนมายืนดูเขาถ่ายหนังครับเห็นไหมครับ เต็มไปหมด นี่ผู้ร้ายครับ แล้วก็หลุดจากตัวเมืองก็ไปข้างนอกครับ เป็นฉากที่ ไล่ล่ากันนะครับ พระเอกคุณอุเทนบุญยงก็ ใช้ เอ็ม สิบหก ยิงสู้ เอ็ม สิบหก ครับนี่ครับ โผล่ออกมาจากตัวรถต่างคนต่างโผล่แล้วยิงใส่กัน ถ่ายแบบเรียกว่าถ่ายคนละครั้งนะครับ เสร็จไปหนึ่งตกลงไปข้างคลองชลประทาน คนขับก็โดนยิงทะลุกระจกหลัง ทีนี้รถก็เปี้ยวเห็นไหมครับพุ่ง แล้วก็ปังปังปังเฝ้าเขาทำสโลว์นะครับแต่ผมทำให้เร็วขึ้นตกน้ำไปแล้วครับ ตกคลองชลประทาน นี่ครับพระเอกอุเทนบุญยงเดี๋ยวบางท่านเพิ่งจะดูนะครับบอกว่าอ้าวสามพระเอก ทำไมเห็นพระเอกยังไม่ครบนะครับ หนังใช้วิธีตัดสลับเปิดตัวพระเอกนะครับแล้วก็พระเอกแต่ละคนนั้น บทบาทนี่ เรียกว่าไม่เหมือนกันบางคนออกมาคิวบู๊อย่างเดียวนะครับ บางคนนี่คุยอย่างเดียวนะครับคุยเยอะกว่านะครับวันนี้พอตัดเป็นฉากคิวบู๊แล้ว คนที่คิวบู๊น้อยหน่อยนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ คุณอุเทนบุญยงครับ ยิงสู้กับคุณ พิภพภู่ภิญโญ คุณยงอยุธยานะครับยงอยุธยานี่ หลายชื่อครับชื่อเดียวนี่แหละครับยง แต่ว่า นามสกุลนั้นเยอะนะครับนี่คุณพิภพภู่ภิญโญคุณยอดชายเมฆสุวรรณ ทั้งหมดนี้ก็คือ ตามสืบหาคนร้ายที่ปล้นปืน เอ็ม สิบหก นะครับสองคน ไปแล้วครับ หนี ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณกรุงนั้น คุณกรุงนี่เป็นผู้ร้ายนะครับในเรื่อง เป็นผู้ร้ายแบบ เป็นเหมือนจารชนนะครับตอนนี้ร่วมมือกับคุณยอดชายที่เป็นตำรวจ แล้วก็ลงเข้ามาสืบหาคนที่ปล้นปืน เอ็ม สิบหก รู้แล้วครับว่าตรงนี้แหละครับปล้น ก็เลยปลอมตัวเป็นลิเกมาอยู่ลิเกกับคณะคุณเทพเทียนชัยศรีละอ่อนนะครับนี่คุณเทพเทียนชัยผู้หญิงที่เป็น เอ็ม สิบหก อีกคนหนึ่งก็คือคุณศรีละอ่อน ฉากนี้จะเป็นฉากที่เรียกว่าปิดฉาก มานพอัศวเทพผู้ร้ายคนหนึ่งกับ พิภพภู่ภิญโญ นี่ครับคุณศรีละอ่อน ก็คุณเทพเทียนชัยสองคนนี้คู่ชีวิตกันนะครับ ในงานนี้เขาจ้างลิเกกับจ้างหนังกลางแปลงมาฉายนะครับนี่คุณพิภพถูกยิงแล้วครับ คุณมานพอ้าวเฮ้ยถูกยิงนี่ครับจอหนังสมัยก่อนสามเสา มีลำโพงฮอนตู้อย่างละข้างละตัว ดูหนังอยู่ดีๆครับ พอถึงฉาก ยิง เอ็ม สิบหก คุณพิภพจำได้ว่าคุณกรุงนั้น เป็นคนที่เคยมีเรื่องกับตัวเอง ก็เลยยิงกันทีนี้ก็ยิงกันจน ทั้งคุณพิภพเสียชีวิตนะครับ คุณมานพก็จะจบตัวเองด้วยฉากนี้ นี่ครับ แล้วจะเหลือหัวหน้าผู้ร้ายสำคัญคนนี้แหละครับคุณ หม่อมหลวงรุจิราอิสรางกูล ฉากนี้จะเป็นฉากที่กองกำลัง ยกกอง มาปราบพวกที่ เรียกว่าปล้นปืน เอ็ม สิบหก นะครับ หนังเขาจะทำให้ดูยิ่งใหญ่นะครับ นี่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก่อนหน้านี้คุณ ไพฑูรย์รัตตานนท์ เคยทำหนังแนวนี้ตรงนี้แหละครับ ใช้ปืน เอ็ม สิบหก แต่ว่าทั้งหมดนี้แต่งชุดเป็นทหาร แล้วก็ไล่ยิงกันมาแล้วนะครับนั่นเรื่อง สิบเจ็ดทหารกล้า ซึ่ง เรียกว่าเป็นหนังแนวรักชาติอีกเรื่องหนึ่ง หาฟรีไม่ได้ครับหาวิดีโอก็ไม่ได้แล้วนะครับไม่มีดู นี่ครับหม่อมหลวงรุจิราก็สั่งสู้ตายนะครับดูครับ วิธีถ่ายมุมกว้างนะครับ เพราะว่าใช้ กองกำลังใช้คนเยอะนะครับ ต้องถ่ายมุมกว้างเพื่อให้เห็น ภาพรวมๆนะครับดูยิงครับยิงยังไง ดินโคลนกระจายนี่ครับ ใช้กองกำลังของทหาร ยิงต่อสู้กัน ดูครับเห็นไหมครับ หนุ่มๆทั้งนั้นเลยเป็นทหาร เหมือนทหารฝึกใหม่ด้วยซ้ำนะครับ หม่อมหลวงรุจิราก็ เรียกว่า สู้เต็มที่ ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ครับเพื่อที่จะ ยิงมาจากชั้นบนนะครับเพื่อที่จะมองภาพในมุมกว้าง แล้วเหล่าที่เป็นกลุ่มนักแสดงคนนี้แหละครับคุณยอดชายคุณอุเทนพร้อมด้วยกำลังตำรวจ นะครับก็เข้ามาเรียกว่าเข้ามาประสานนะครับ ทีนี้มีทั้งปืน เอ็ม สิบหก แล้วก็ระเบิดนะครับ ก็ร่อยหรอกันไปทีละคน คุณไพฑูรย์ไม่ได้ทำหนังในลักษณะที่ยิงกันอย่างเดียวนะครับ แบบนี้อาจจะดูธรรมดานะครับ พระเอกใช้ปืนยิง ผู้ร้ายผู้ร้ายออกมา ยิงหลบวิ่งตามนะครับ แล้วมุกนี้ก็ใช้ตลอดเลยนะครับ วิ่งมาไกลๆแล้วก็ยิงไป เอาหมวกไว้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สักพักหนึ่งปั๊บอ้าว เห็นหมวกอยู่ เหมือนกับถ่วงเวลานะครับ แต่ว่าจริงๆนะตัวไปแล้วนะครับนี่คุณยอดชาย มีแต่หมวกครับ ตัวไปแล้วครับ ฉากที่เป็นฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ก็คือฉากที่ หนีเมื่อสักครู่นะครับ ก็มาลงเรือจากคลองก็สู่แม่น้ำเจ้าพระยา หนังเขาไม่ได้ บอกว่าถ่ายทำที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ว่า โลเคชั่นดูออกนะครับว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะที่ยิงกันเมื่อสักครู่นั้นยิงกันแถวภูเขานะครับ นี่เป็นฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างจะ คนดูสมัยนั้นเรียกว่า เหลือเชื่อครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีคนทำแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือสะพานพระรามหกที่มี รถไฟวิ่งด้วยนะครับมีรถยนต์วิ่งด้วยสมัยนั้นยังไม่มี สะพานพระรามเจ็ดนะครับโลเคชั่นด้านหลัง จะเห็นโรงไฟฟ้าบางกลวยนะครับเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ ยอดชายก็มองทำยังไงล่ะครับเข้าไปเรือตัวเองอยู่บนสะพาน มองเห็นเรือลำหนึ่งอีกมานะครับ เล่นสกีนะครับเรือลำนั้นเล่นสกีเห็นไหมครับลากสกีมา หนังก็ให้คุณยอดชายกระโดดเลยนะครับเห็นไหมครับ <laughs> ลงไปในเรือคนดูก็มันเวอร์เหลือเกินแต่เป็นหนังครับจากนั้นก็สั่งให้ คนที่ขับเล่นสกีนี่ ตามเรือที่หม่อมหลวงรุจิรา เรียกว่า นั่งออกไปขี่ออกไปเขาเรียกอะไรนะครับ มุ่งหน้าสะพานพระปิ่นเกล้านะครับไปทางสะพานพระปิ่นเกล้า ก็ยิงกันในแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับ แต่ว่าในสมัยก่อนนั้น หนังเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้เราดูกันเองรู้กันเอง คนที่ไม่เคยเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่เคยเห็นสะพานปิ่นเกล้าก็ยังดูไม่ออกนะครับ ยิงสู้กันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหายไปทีละคนนะครับ นี่โยนถังน้ำมันใส่ นะครับ สกัดไว้แต่สกัดไม่อยู่ ถ้าดูแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เวลาเขาถ่ายสองฝั่ง เดี๋ยวท่านจะได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือโรงเหล้าบางยี่ขันนะครับที่ อยู่ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นี่สะพานปิ่นเกล้าปัจจุบันโรงบางยี่ขันนี่รื้อออกทำเป็นสวนสาธารณะแล้วก็มีสะพานพระรามแปด ข้ามไปหานะครับจากแบงก์ชาติออกไปฝั่งธนบุรีนะครับ ถูกยิงครับยกถังน้ำมัน จะทุ่มใส่เพื่อที่จะยิงสกัดแต่ว่าคุณยอดชายยิงถังน้ำมันแล้วก็ไฟลุกท่วมเรือเรือก็ระเบิดที่ก่อนถึงสะพานพระปิ่นเกล้า นี่แหละครับฉากคิวบูของหนังเรื่อง เอ็ม สิบหก